แบรนด์ RAAKDIN มีความตั้งใจและอยากสนับสนุนให้ผู้คนเกิดพฤติกรรมการจัดการขยะเศษอาหารอยู่แล้ว เครื่องย่อยเศษอาหารอัตโนมัติ RAAKDIN จึงเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้ใช้ และเปลี่ยนขยะเศษอาหารให้กลับมาเกิดประโยชน์อีกครั้ง ทางผู้บริหารองค์กรของเรานะคะเล็งเห็นถึงความสำคัญในการลดปริมาณขยะค่ะ จึงมีนโยบายในการคัดแยกขยะแต่ละประเภท ซึ่งในแต่ละวันค่ะ เรามีปริมาณขยะค่อนข้างเยอะค่ะ โดยเฉพาะโซนโรงอาหารจะมีเศษอาหารประจำวันที่เหลือจากการรับประทาน จากแต่ก่อนเราจะทิ้งเศษอาหารในถุงพลาสติกแล้วนำไปทิ้ง ซึ่งปัญหาที่ตามมานะคะ ก็จะเกิดกลิ่นแล้วก็มีแมลงรบกวนบริเวณจุดรวมทิ้งขยะค่ะ เครื่องย่อยเศษอาหารอัตโนมัติของแบรนด์ RAAKDIN ช่วยในการจัดการเศษอาหารได้อย่างเหมาะสม สามารถลดปริมาณขยะเศษอาหารได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้งานได้ง่าย ไม่ซับซ้อน และทุกคนในองค์กรมีส่วนร่วมในการลดปริมาณขยะ ถือเป็นการลดภาระการจัดการขยะขององค์กร จึงตอบโจทย์การใช้งานของเราได้อย่างลงตัวค่ะ นอกจากนี้นะคะ เครื่องย่อยเศษอาหารแบรนด์ RAAKDIN นะคะ ยังมีส่วนในการสนับสนุนแนวคิด อี เอส จี นะคะ ในแง่ของผลกระทบขององค์กรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ที่หลาย ๆ องค์กรเนี่ยให้ความสำคัญรวมทั้งองค์กรของเราด้วยค่ะ เนื่องจากในปัจจุบันมีองค์กรต่าง ๆ จัดตั้งดัชนีความยั่งยืนหรือ Sustainability Index เพื่อเป็นดัชนีชี้วัดว่าตัวบริษัทมีการดำเนินการธุรกิจที่สอดคล้องกับแนวคิด อี เอส จี มากน้อยเพียงใด นี่คือเหตุผลนะคะที่องค์กรควรให้ความสำคัญกับเรื่องการจัดการขยะเศษอาหารค่ะ ไม่เพียงแต่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้ใช้งาน หรือสร้างคุณค่าให้กับเศษอาหารอีกครั้ง แต่ยังส่งผลต่อภาพลักษณ์องค์กรและดัชนีความยั่งยืนอีกด้วย การจัดการขยะเศษอาหารสามารถเริ่มทำได้ทันที เพื่อการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืนและเพื่อโลกของเราค่ะ